ชั่วโมงนี้เราจะเรียนเรื่ององค์กรอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ เราเรียนมาแล้วใช่ไหมคะทรัพยากรธรรมชาติครูสรุปให้แล้วเนาะ 7R วิธีการลดปัญหาขยะ แล้วก็พวกทรัพยากรต่างๆ วิธีการอนุรักษ์เรียบร้อยแล้ว ชั่วโมงนี้เราจะมาดูว่าองค์กรในโลกของเราเนี่ยมันมีองค์กรใดบ้างที่เขาทำหน้าที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ถ้าสมมุติว่าไม่มีองค์กรพวกนี้เกิดขึ้นในโลกเราเนี่ย เราจะประสบปัญหาอะไร ลองตอบมาสิ
ไฟไหม้
โลกร้อนเราเจออยู่แล้ว
ไฟไหม้
น้ำท่วม น้ำท่วมอะไรอีก
ไฟป่า
ขยะก็จะล้นโลก ไม่มีใครมาคัดแยกใช่ไหมอะไรอีกคะ
ขาดทรัพยากรอาหาร
ขาดแคลนทรัพยากรอาหาร ไฟป่ามลพิษ อะไรอีกคะ
น้ำท่วม
น้ำท่วมต่างๆนี่คือเป็นปัญหาขึ้นมาเกิดจากการกระทำของมนุษย์ อยากรู้ว่านักเรียนพอทราบไหมว่ามีองค์กรใดบ้าง ยกตัวอย่างสิ องค์กรที่เขาดูแลเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
พีต้า
ฮะ
พีต้าองค์กร
คือ
สัตว์โลกพีต้ามันเกี่ยวกับการอนุรักษ์
อะไรอะ
คิดไม่ออก
องค์กรอะไรบ้างอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมีองค์กรอะไรบ้างที่เกี่ยวกับการรักษาป่าทรัพยากร
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ
กระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขององค์กรแบบเด่นๆที่เป็นที่รู้จักกันทั่วโลก ยูเนสโก ยูเนสโก อย่างอื่นคนละอย่างเอาใหม่เอาใหม่อันนี้ใครพอเสนอครูได้บ้างสักหนึ่งองค์กร
องค์กรบริหารส่วนตำบล
อันนั้นมันอบต
องค์การบริหารส่วนประเทศ
มีอะไรที่พอที่จะรู้จักองค์กรอะไรที่เขาดูแลสิ่งแวดล้อมไหม นักเรียนเคยได้ยินกรีนพีซไหมคะ
กิน
ไม่เคยเลย ฮะ กรีนพีซ ใช่กรีนพีซมูลนิธิโลกสีเขียวเคยได้ยินไหมคะ ได้ยินไซเตรสเคยได้ยินไหมคะ เวียนนา มอนทรีออน เคยได้ยินไหมคะองค์กรพวกนี้เขาทำหน้าที่ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ชั่วโมงนี้ครูจะให้พวกเราสืบค้นข้อมูลแบบนี้เรามาวิเคราะห์กันว่าแต่ละองค์กรเขาทำหน้าที่อะไร ในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้นักเรียนสรุปสืบค้นจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็ทำลงใน กระดาษ flowchart นำเสนอหน้าห้องเป็นกลุ่มนะคะ แต่ละกลุ่มให้ครูเลือกให้เลยไหมกลุ่ม1 2 3 4 5 6เลือกให้เลยค่ะ กลุ่มนี้กลุ่มที่1นะจ๊ะกลุ่มที่1เอาอนุสัญญาแลมซา กลุ่มที่2กรีนพีซกลุ่มที่3ไซเตสกลุ่มที่4พิธีสารมอนทรีออนนะคะกลุ่มที่5เกียวโตไม่ใช่โตเกียวนะไม่ใช่โตเกียวพี่เบิร์ดนะเกียวโตนะคะแล้วก็กลุ่มที่6ฝั่งนู้นเป็นอนุสัญญาเวียนนานะคะแบ่งให้6กลุ่มรับไป มา มาส่งตัวแทนมาเลยลูกมา มาเอากระดาษคนละแผ่นแล้วก็ปากกาเคมีกลุ่มละสองด้าม
ให้ทำอะไรเกี่ยวกับเกียวโต
อ่ะ
ให้ทำอะไรเกี่ยวกับเกียวโต
อ่ะกลุ่มนี้ ดูนะคะของตัวเองดูตัวเองด้วยว่าได้เรื่องอะไร อ่ะกลุ่มไหนยังไม่ได้ลุกขึ้นมาเอาเองเลยค่ะ
ใจ ที่ไม่วาง
ได้ยัง
ฮะ
ที่ไม่วาง
อุ้ย
อ่ะ
แล้วก็ได้เพื่อนผมเลยเพื่อนผม
เอาไปด้วยนะคะ ไหนกลุ่มไหนยังไม่ได้กระดาษแล้วกลุ่มนู้นล่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้ยัง เราได้ยังโอเค ร่วมด้วยช่วยกันนะคะมาดูว่าแต่ละองค์กรเนี่ยเขาก่อตั้งขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร วิธีการดำเนินงานของเขาเนี่ยเขาทำแบบไหนนะคะแล้วก็อื่นๆเป็นพันธกิจพันธสัญญาของแต่ละองค์กร จัดการเลยค่ะ ให้เวลา 10 นาที พอไหม10 นาที15 นาทีให้15 นาที
10 นาทีแค่หาวก็หมดเวลาแล้ว
ก็อย่าเพิ่งหาวทำก่อนแล้วค่อยหาวให้เวลา10 นาที15 นาที15 นาทีก็ได้ แบ่งกันคนละหัวข้อช่วยกัน ใช้ปากกา อาชีพคือว่าผู้ ร่วม ใช่ไหม เป็นอะไร
โอ้โห นี่เหรอ โอ้
ประเทศสมาชิก
ต้องเขียนหมดเลยนะ
ค่ะเอาให้เข้าใจนะคะเวลานำเสนอ
80 กว่าประเทศอ่ะ
ไม่ต้องเขียนหมดค่ะอาทิเช่นประเทศที่เขาเป็นผู้ร่วมก่อตั้งก็ได้ประเทศสมาชิกก็ได้
การก่อตั้งเยอะไหม
สำคัญคือแต่ละองค์กรเนี่ยต้องรู้ว่าวัตถุประสงค์ในการก่อตั้งเนี่ยเขาก่อตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรนะคะ
ออกไปไหน ไปไม่ได้ ผมว่าจะถ่ายเดี๋ยวผมไปนั่ง เยอะมากกู
อาทิเช่นเอาประเทศที่ก่อตั้งแต่ให้รู้ทั้งหมดว่าประเทศสมาชิกกี่ประเทศแล้วก็ ก่อตั้งขึ้นเพื่ออะไรอนุสัญญาดังกล่าว นะคะ เกียวโตคือก็แล้วแต่อยากนำเสนออะไรเกี่ยวกับองค์กรก็เพิ่มเข้าไปนะคะเผื่อเป็นที่ระลึกขององค์กรนั้นๆจะได้จำได้
สถานที่ไหม
การค้าระหว่างประเทศ
อันนี้ มีสีนะมีสีให้ยืมนะเผื่อมีคนชอบนะในอะไรนะ ในตะกร้าเล็กๆยกมาได้เลย เพิ่มเนื้อหาก่อนตกแต่งทีหลัง
ไม่ก็มึงบอกให้กูถอยก่อนกูสามคนหาข้อมูล
ตั้งด้วยมีวัตถุที่ไหนยังไงมีวัตถุประสงค์แบบไหน ไม่เป็นไรพี่เหม่ให้อ่านออกให้ได้ การค้าระหว่างประเทศสัตว์ป่า
ตกแต่งอะไรเนี่ย
อันไหนมีอะไรสัตว์ป่าใช่ไหม การอะไรนะช้างสัตว์ป่า
ทำไมต้องมีเหมือนกันด้วยอ่ะ ใจตรงกัน
ระหว่างประเทศหรือเปล่าแล้วก็การขนย้ายกากของ
ทำไปดิ
การขาย
ไม่ต้องเขียนหมด
ขาย ต่างคนต่างหา สีได้มีสีให้ยืมนะใครอยู่ตรงไหนมาเอาได้เลย
ยืมสีมันนี่ต่อเร็วเร็วเร็วเอา
ใครจะใช้สีไม้ก็มีนะ มีที่เราด้วย
ขอเรื่องมา เดี๋ยวไปดูก่อน
ไม่มีไล่สีไล่อะไรเลย
สวยอยู่ สวยอยู่แสดงว่าไม่สวย
เฮ้ยมึงว่าถ้ามัน ใหญ่ขนาดนี้มึงว่าถ้า จะลอยไหมมันจะลอยไหม ถ่ายเร็ว
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
ภาพเลยเดี๋ยว ไม่สนพูดภาษาไม่จะตอบคุณ ไม่จะปล่อยคุณซึมครับ รอบหน้ารอบหน้า ไม่มีกระดาษรองมั้ง เอ้ย
ไปไหน
แล้วมันแบ่งเป็น
เอาเสร็จไหม
เจออยู่แต่ว่ามันเยอะมาก เยอะมากจนเขาไม่รู้ว่าอันไหนมันเป็นแบบที่เราควรทำ
ก็ไม่ไปเขียนก่อนล่ะ
มันเป็นอายุผมไม่ต้องเขียนยาวแต่ว่าตอนนี้
ไม่เป็นเลยเหรอเป็นปัญญาอ่อน แล้วกันกูจะเด็กอ่ะ
ตั้งไปแล้ว สองไปแล้ว
ก็ไม่เจอเราอยู่ที่เดียว ก็ไม่อยู่ที่เดียวไม่ใช่ไหม
เฮ้ย กูว่าลืมอะไร มึงอะ
พี่เขียนไม่เป็น
เขียนละ
สู้ๆนะ
ไม่ถ้ามัน
อีข้าวกูว่าสวยขนาดนี้ระบายไม่สวยกูตบนะ
ก็ตบกูเสียหลายเลย
ชอบมากเลย
โอ้
อะไรที่ไหนบ้านไหน
มึงเขียนอะไรกันเหรอ
เออ
อะไรคิวมึงอ่ะ
ไอ้ที่หัวก็เก่งได้
ขบวนการก่อตั้งของกูวัตถุประสงค์กูต้องอะไรถูกแล้ว นู่นอากาศอะไรเพื่อ
ไม่ได้ไงอ่ะ
กูขาใครเสร็จแล้วนำเสนอ
ใช่ค่ะ ค่ะ เกือบหรือยัง เกือบหรือยังอีก5 นาทีเนาะ
คือไม่อยากเขียนชื่อ
แต่มันชอบระบายแบบนี้ เข้าใจ feel ไหม
ไม่เน้นเน้นตกแต่ง
เนื้อหาเสร็จแล้วไงกู
ไม่เน้นเน้นตกแต่ง คืออยู่คือ
น้องชาย
เสร็จหรือยัง
ไม่ใช่ครับ
อีก5 นาทีเด้อ5 นาทีอีก5 นาที
เฮ้ย มีบ้างไม่ได้อะ
ไม่อย่าง ไม่ได้อย่างคือไม่เห็นอย่างเลย สีเหลืองไม่
เบนทิน What the fuck is that bro?
อันนี้ไม่ดีกับมัน
ยังไม่เสร็จครับ
อะไรมาได้กรีนที่เรา
แล้วจ้า เรียบยัง
โมเมน อันนี้
อันนี้คือสัตว์
กูยา
ไม่ได้บูลลี่นะพูดจริง
รอรออีกรอ
เฮ้ยลองไปหาเสร็จแล้ว
มีเลยมีเลย
กอ
มีเลยมีเลย
อะไรนะปลาฉลาม
โลกใช่ไหม ฮะ โลก yes โลก
เนี่ยแต่ว่าคุณครูบอกว่าเหลืออีก5 นาที
จ้าเหลือ5 นาทีได้ได้ได้คืออยู่ดี ที่สาม
มีอะไรที่มันเกี่ยว ชอบต้นไม้ใหญ่
เออ ดูเป็น action action ได้ ครับ
นะแต่จำไม่ได้
โอ้ยมี
ไม่รู้อันนี้มันคือศิลปะ
ต้องช่วยกัน
เกียวโตเกียวโตถ้าโตเกียวน่ะของพี่เบิร์ด
เออ
เอ้าไม่เคยกินเหรอโตเกียวพี่เบิร์ดอ่ะ
ดูเห็นแต่
ไม่ใช่คนละเบิร์ดแล้ว
ไฟกูยิงแล้ว มีวิจัยด้วย
อะไรนะเนื้อหาไม่เน้นเน้นแต่ง
ไม่ร้อนอื่นอัดเนื้อหา
เนื้อหาไม่เน้นเน้นช่างภาพด้วยมีอักขระด้วยอุ้ย มันคือองค์กรไม่ใช่การผี
เอาเขาเรียกว่ามีความคิดสร้างสรรค์
ยันอะไรนะยันป้องกันสิ่งแวดล้อม
ครับ
ป้องกันกู
เอ้ยก็ซิลาโจมตีเฮลิคอปเตอร์กูเว้ย
ไม่กู ผมเธอฉันคุณสิ กูนะมาสมัยพ่อคุณ
ไม่ใช่ก็ซิลาโจมตีเฮลิคอปเตอร์ผม
ไม่ได้ เธอ
เขาเรียกว่าอนุรักษ์ความเป็นไทยครับ
แบบนี้ผมจะทำแบบนี้ไม่ใช่
มันเป็นไทยตรงไหนเนาะ
แต่อย่างนี้ทำไมมันพูดอะไรเนี่ยแบบนี้
ครูยังไม่เสร็จยังไม่ได้เห็นคำสั่ง ครูเดี๋ยวครูค่อยดู
อันนี้พอมันปั่นครับ
อะไร มันจะปั่นไหม
นะครับมันก็จะมาเป็นแบบนี้ครับ
อุ้ยยามพ่อเลยแต่ครูว่ามันเลอะเทอะมากกว่าแบบนี้
ไม่เลอะเทอะครับ
ครับ
ก็ไม่ถึง
เอเลี่ยนครับ
เขาเรียกว่าความคิดสร้างสรรค์เป็นสิ่ง
สู้สู้เอามากอกันคือมากเลยเนาะแม่นี่ช่วยอะไรเพื่อน
นี่ไงโอ้ยตั้งเยอะแม่งมาตั้งเยอะเนี่ย
แต่อันนี้ครับ
มันวาดอย่างเดียวมันไม่เขียน
คู่นี้มันเขียนเท่านี้นี่
โอ้ยผมเขียนด้วย
เหลือที่ให้ด้วยดิ
ของพวกเรานะคะมาดูว่าแต่ละองค์กรเขามีวัตถุประสงค์ในการก่อตั้งอย่างไรอ่ะกลุ่มไหนก่อนดีอ่ะเชิญเลยค่ะอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย
โอ้น่ารักมากเลยนะ
มาเชิญค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนหน่อยขยับเก้าอี้นิดนึงลูก
ไม่ได้แล้ว
อุ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักมาก อันนี้ค่ะ
เยอะมาก
พูดยังไง
อันนี้ไม่
หนัง
อายืน อายกให้เพื่อนเห็นด้วย อันนี้เรื่องอะไรคะ
อนุสัญญาเวียนนา
อนุสัญญาเวียนนาเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องอนุสัญญาเวนานะคะ
ขยับขึ้นมาอีกหน่อยตรงนี้ไกลเกิน อีกนิดนึงอีกเก้าโอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอ ไซเตสนะคะ การก่อตั้งของไซเตสนะคะ อนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่านะคะ ที่ใกล้สูญพันธุ์ วันลงนาม 3 มีนา พศ 1973 ค่ะ
วัตถุประสงค์ขององค์กรนะคะ อนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์ป่าและพืชที่ใกล้จะสูญพันธุ์หรือถูกคุกคาม ทำให้ปริมาณร่อยหรอจนอาจเป็นเหตุให้สูญพันธุ์
ประเทศสมาชิก ปัจจุบันไซเตสมีประเทศสมาชิกทั้ง 184 สมาชิก ประกอบด้วย 183 ประเทศ และอีกหนึ่งสหภาพยุโรป ซึ่งประเทศไทยเป็นสมาชิกลำดับที่ 80 โดยลงนามรับรองอนุสัญญาในปี พ.ศ. 2518 ครับ
ชนิดพันธุ์ในบัญชีอนุรักษ์นะคะ ชนิดพันธุ์ในบัญชีอนุรักษ์หมายเลข1มีกอริลลา เสือดาว แล้วก็ช้างแอฟริกาค่ะ ชนิดพันธุ์ในบัญชีหมายเลข2มีหอยสังข์ราชินี แล้วก็นกแก้วจักจั่นค่ะ ชนิดพันธุ์ในบัญชีหมายเลข3มีสล็อตสองนิ้วแล้วก็ชะมดแอฟริกาค่ะ กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
อันนี้อะไรนะองค์กร
ก็คือ
ไซเตส
คุณลืมว่าต้องเขียนเพิ่ม
อะไรดูแลเรื่อง
ถ้าไม่มีเขา
ห้ามค้าห้ามขายห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์ป่าห้ามโอเคนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือดูแลพวกกากของเสียใช่ไหมคะโอเคค่ะกลุ่มต่อไป
แรมซาค่ะ ก็คืออนุสัญญาว่าด้วยพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระหว่างประเทศค่ะ
การก่อตั้งอนุสัญญาแรมซาร์ได้รับการร่างและรับรองจากประเทศต่างๆ ที่เข้าร่วมการประชุมที่เมืองแรมซาร์ ประเทศอิหร่านเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2514 และมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม พ.ศ. 2518 ค่ะ
ที่สองนะคะจะมาพูดเรื่อง Greenpeace ค่ะ การก่อตั้ง Greenpeace นะคะ ก่อตั้งเมื่อพ.ศ. 2514 ที่ประเทศแคนาดา ปัจจุบัน Greenpeace มีสำนักงานประจำประเทศ และภูมิภาคอยู่ใน 41 ประเทศทั่วโลกค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะก็คือการสร้างโลกที่น่าอยู่ปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพและสนับสนุนความสันติภาพและการไม่ใช้ความรุนแรงค่ะ
วิธีการอนุรักษ์ แก้วิกฤตสภาพภูมิอากาศ เปลี่ยนผ่านพลังงานที่สะอาดและเป็นธรรม
ความหลากหลายทางชีวภาพ ทะเลและมหาสมุทร ยุติมลพิษทาง พลาสติกค่ะ
ต่อไปนะคะ กรีนพีซห้ามเรื่องอะไรค่ะ ห้ามเรื่องการใช้คลอรีนในน้ำดื่ม การปกป้องมหาสมุทรค่ะ การยุติพลังงานนิวเคลียร์ ปกป้องป่าโบราณค่ะ แล้วก็หยุดยั้งการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ หรือว่าที่เราเรียกว่าภาวะโลกร้อนค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่คือองค์กรอิสระในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะมา พิธีสาร เกียวโต โตเกียวเกียวโต เกียวโต เกียวโตอ่ะเดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย เดินหน้าอีกนิดนึง
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องพิธีสารเกียวโต การก่อตั้งพิธีสารเกียวโตมีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2540 ในเกียวโตประเทศญี่ปุ่น และมามีผลใช้บังคับเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2548 จนถึงเดือนกันยา 2554 มี 191 รัฐลงนามและให้สัตยาบันพิธีสาร
วัตถุประสงค์ขององค์กรนะคะ พิธีสารเกียวโตเป็นข้อตกลงระหว่างประเทศที่เชื่อมโยงกับ อนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลง สภาพอากาศสภาพภูมิอากาศของโลกค่ะ
กลไกภายใต้พิธีสารเกียวโตนะคะ อย่างแรกคือกลไกการซื้อขายสิทธิการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ระหว่างประเทศค่ะ 2. กลไกการพัฒนาที่สะอาดหรือ CDM ค่ะ 3. กลไกการดำเนินงานร่วมกันหรือ JI ค่ะ
ประเทศสมาชิกนะคะมีทั้งหมด 84 ประเทศค่ะ เช่น ประเทศออสเตรเลีย กรีซ ฟินแลนด์ แคนาดา เดนมาร์ก และประเทศอื่น ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พิธีสารเกียวโตดูแลเรื่องอะไรคะ การรักษาภูมิอากาศของโลกใช่ไหมคะอ่ะเชิญค่ะองค์กรอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม องค์กรดูแลสิ่งแวดล้อมของทั่วโลกนะคะ ให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมนะ เพราะเมื่อกี้ดูแค่ กลุ่มละเรื่องใช่ไหมคะ เรามีอีกหลายเรื่องที่ออกข้อสอบ แล้วนักเรียนจะต้องนำไปใช้ในอนาคตนะคะ แต่ละองค์กรแต่ละอนุสัญญาเนี่ยเขา แลสิ่งแวดล้อมแบบไหนดูแลเรื่องอะไรก่อตั้งขึ้นที่ไหนยังไงนะคะ ให้ไปเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็สรุปลงในสมุดชั่วโมงหน้าเจอกันวันไหน วันพุธส่งสมุดเกี่ยวกับพิธีสารที่นำเสนอวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูอาจจะเพิ่มเข้าไปให้อีกสัก2-3พิธีการองค์กร เพราะเมื่อกี้ไม่หมดมีแค่6นำเสนอแค่6มันมีอีกเยอะเดี๋ยวเพิ่มให้นะคะ โอเคขอบคุณมากค่ะเชิญทานข้าว
ขอบคุณค่ะ